ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา one two three four this
ค่ะเป็นยังไงบ้างสาว
อุ้ย
สบายดีค่ะ วันนี้ <laughs> คิดถึงผู้ชมทั้งหลาย
ใช
เพราะว่า
่
ใช่ค่ะ
ก็ห่างหายกันไปนานนะแต่ว่าวันนี้กลับมาแบบว่าสนุกมาก
ไม่ได้เจอนาน
รู้สึกว่าเป็นตัวเองสุดๆ
จริง
เพราะวันนี้วันนี้คนเยอะมาก แล้วเราก็ได้เจอวิสบี้ในฐานะวิสบี้ครั้งแรกไงใช่ไหมเออดีใจ
แล้วก็คือนอกจากนั้นวันนี้เรายังได้โชว์รวมกับทั้งทิกเกอร์แล้วก็พี่พี่ PERSES ด้วยก็คือสนุกคูณ
อุ้ย ค่ะ
สาม ไปเลย
ๆอ่า
ยกค่าย
นี่
เดี๋ยวขอขอย้อนไปที่ละ
ต้อง
part อ่ะที่ไปโชว์มาล่าสุดเวทีใหญ่โต
อ่
โอ้
ไปเตะ
า
ที เอ็ม อี เอ
สู่ สลบมาเลย
ใช่
T M E A นะคะ
เออเป็นไงคะ
รู้สึกว่าเป็นเวทีที่ น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วก็ยากที่สุดสำหรับพวกหนูแล้ว เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น international ด้วย แต่ว่าก็รู้สึกตื่นเต้นกันมาก ๆ เลยค่ะ แล้วรู้สึกดีใจกันมาก ๆ ที่ทุกคนแบบคอย support ทั้งหลักต่างประเทศทั้งที่ประเทศไทยค่ะ ที่เหมือนแบบทุกคนก็คอย support ออนไลน์อยู่ตลอดเวลาค่ะ
เหมือนเป็น
ตื่นเต้นมาก
หนึ่งในความภาคภูมิใจหนึ่งของ VIIS ค่ะ ในฐานะน้องใหม่ทาง T-Pop อะไรอย่างนี้ แล้วเราแบบได้เกียรติไปร่วมงานใหญ่ขนาดนั้น ร่วมกับแบบศิลปินต่างประเทศเยอะๆเลย เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ
อ่าทางนั้นไม่ได้สาวๆไฟฟ้ากับเชียร์เป็นยังไง
ก็หนูร้องไห้ตั้งแต่ตอนเห็นเวทีครั้งแรกเลยตั้งแต่ตอน sound check แล้วอะคือมันดีใจมากๆแล้วหนูก็มองเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็แบบ อย่างนี้กับเวทีอะคือมันซึ้งเกินบรรยายค่ะ
มันเกินที่ฝันไปมากค่ะ แบบว่ามันไม่เคยอยู่ในหนูไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้ไปยืนจุดๆนั้นได้ แบบว่ากับเพื่อนๆอีกห้าคน ซึ่งพอมันมีโอกาสแล้วรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ทุกคนสนับสนุนเราด้วย
แล้วหนูหนูคือตื่นเต้นมากๆเลยเพราะในชีวิตไม่คิดว่าจะได้ไป ที่ต่างประเทศขนาดนั้นแล้วก็เวทีใหญ่ขนาดนั้นด้วยแล้วไปกับพวกเรา VIIS ทุกคนด้วยก็แบบ enjoy มากๆแล้วมีคนร้องเพลงพวกหนูแบบ
ใช
อะไรอ่ะ
่
ป้ายไฟ
อ่
ไปไฟ
อะไร
า
this ไปไฟ
เรา
this
เรียกได้ว่าออกนอกประเทศครั้งต้นๆก็เล่นใหญ่เลยเนาะ
ก็เลยแบบว่าดีใจ ใช
ใช่ แล้วคือมันในระยะเวลาสั้นมากๆที่เรามีโอกาสขยายขนาดเนี้ยค่ะ
่ ใช่ซ้อมหนักด้วยช่วงนั้น
แต่พี่เพร์ลเขาบอกว่าวิทย์ขึ้นก่อนวันต่อมากดดันสุด
<laughs>
ไม่แต่ PERSES เขาทำดีอยู่แล้ว
ใช
ใช
แบบพวกหนูก็ไป
่
่
support หน้าเวทีเลยวันนั้นหนูคิดว่า PERSES เลิศเลิศตลอด
พี่เพอร์ซ้อมหนักด้วย
อ่ะอยากถามวินาทีดีกว่าวินาทีที่แบบว่ามันมี วี ที อาร์ แล้วหน้าเราบอกว่าโอ้ยใหญ่มาก
เราเราไม่เห็นน่ะเราอยู่หลังเวที
เอ้ยน่าจะเป็น
อุ้ยอยากเห็น
ถ้าเกิดเป็นหน้าของตัวเองอะไม่เห็นแต่ว่าจะเห็นหน้าของ PERSES
ใช่เพราะเราไปเกาะแถวหน้าสุดของ
ที่จะ บุก
PERSES เลยเป็นแบบตัวต้นเสียงกรี๊ดอ่ะพูดเลย
ถูกต้อง
คือรู้สึกว่านอกจากจะดีใจที่เห็นหน้าพวกเราบนนั้นแล้วเราก็ดีใจที่ที่ได้เห็นเพื่อนๆของเราอยู่บนนั้นด้วย จะบอกว่าวันที่ไปดู PERSES อะเหมือนมีแฟนคลับรู้จักเราบางส่วนด้วยที่แบบว่าเออเขาเห็นเราเมื่อวานอะไรอย่างงี้ ก็รู้สึกว่าอุ้ยเราประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างงี้
เพราะความสวยมันเฟรมพัดอะเนาะ
โอ้พี่ก็พูดเกิน
อย่าพูดไปสิ
แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่เชื่อมั่นในพวกเราแล้วก็ให้การสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณศิไม่ใช่ศิลปิน ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคน ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อ่าอย่างอ่ะพอมาเสร็จก็มีแบบว่าเบื้องหลังที่ไปเที่ยวมา
อ่า
เออไปเที่ยวสวนสนุกมามีคนนึงเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างตลอดเวลาทุกเครื่องเล่น
ใครคะไปใครคะ
น่าจะคนนี้นะคะ
เหมือนชื่อชื่อเชียร์อะไรนะใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
คือหนูว่าทุกคนวิญญาณหลุดหมด แต่ว่าคนเนี้ยจะเป็นพิเศษเพราะเขาเหมือนลอยไปแล้วอย่างเงี้ย
ไม่จริง ๆหนู
โดนลมพัด
หนูขอแก้ตัวหนูไม่ใช่คนขี้กลัวแบบนั้นแค่วันนั้นหนูคลื่นไส้
อ่
แบบ
ป่วย
า get เพราะเหมือนแบบ
คลื่นไส้
แต่มันทุกชิ้นทุกชิ้นเครื่องเล่นคือมันเป็นมีมแบบผู้ชายหลุดหลุดออกกับกับไทยแล้วนะ
ใช่
เราไม่คิดว่าเครื่องเล่นดิสนีย์มันจะน่ากลัวขนาดนั้นไม่ได้เตรียมใจนั่ง่ชิลๆแล้วอยู่ๆก็รุนแรงเฉยเลย
ไม่อาจจะ ใช ไม่แล้วมันอาจจะเหนื่อยด้วยแบบเรา travel ไปใน like ทุกที่หลายวันติดใช่ค่ะ
เออใช่
แต่คนที่ดู enjoy สุดได้เป็นคนนี้ป่ะ
อะไรนะคะ
อะไรนะ
คน
อะไรนะคะ
คือ
Enjoy
น้อย
คือก็พูดตรงๆว่าก็ใช่
it.
<laughs> เพราะว่าเราเป็นสายแบบไปสุดอยู่แล้ว คือจริงๆหนูก็กลัวหลายเครื่องเล่น แต่ว่าถ้าเกิดให้เลือกระหว่างเล่นกับไม่เล่นเราก็เลือกเล่นอยู่แล้ว
จริงไปทั้งทีเราก็ต้องเล่น
เพราะเราไปอยู่ตรงนั้นทั้งทีแล้วหนูเป็นแบบเป็นสายเก็บ moment ไงได้อยู่กับเพื่อนเราก็ต้องทำทุกอย่างกับเพื่อน
อุ้ยเขาเสียน้ำตาด้วยนะเนี่ยคนเนี้ย
คือรู้สึกว่าง่ายเกินอะที่เสียน้ำตาค่ะ
อีกรอบไหมตอนนี้เลย
เขาเสีย
เสียน้ำตา
นั่งนั่งดูนั่งดูพลุแล้วก็เห็นเพื่อนยืนก็ร้องแล้วไปง่ายเกิน รอบหน้าไม่เอาแล้วค่ะ เดี๋ยวมันซึ้งเกิน
อ่ะ
เออแต่ความน่าทรงจำของดิสนีย์ก็คือการดูเนอะเวลามันไปได้ดูร่วมกับคนที่แบบว่า
ไปไกลเกิน
มี moment ร่วมกันมันก็ happy
มันเหมือนมีพลังอะพี่แบบว่าพอเราได้ไปอยู่ตรงจุดๆนั้นจริงๆ แล้วมันรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูขลังไปหมดเลยอะที่แบบรู้สึกอบอุ่น รู้สึกคิดถึงครอบครัวด้วยแบบว่าวันหนึ่งก็อยากจะพาครอบครัวหรือคนที่รักไปที่ดิสนีย์เหมือนกัน
เพราะจริงๆเราอยู่ด้วยกันแบบบ่อยมากๆ
เออ
แล้วตรงนี้เหมือนแบบเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อยู่ตรงนี้เลยพอเห็นภาพนั้นแล้วมันแบบมันอินอะ
ใช่
เออ
เออ
ดูมันมีเรื่องที่ไหนอ่ะแต่ว่าไปนี่ได้ข่าวว่าโหถ่ายคอนเทนต์กันฉ่ำ
โอ้ฉ่ำ
ฉ่ำ
มันหมด
มาก
ค่ะฉ่ำ
หรือยังหมดหรือยังคอนเทนต์ทริปนั้นน่ะ
โอ้โห
หมดแล้วมั้ง
มันหมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดหมด
หมดน่าจะหมดแล้ว
หมดไหมอะ
แล้วหมดแล้วคือนอกจากคอนเทนต์ฉ่ำก็ฝนตกฉ่ำเหมือนกัน
ค่ะ
ใช
พูดเลยไป่ที่ไหนฝนตกตลอดตั้งแต่ตอนไต้หวันแล้วพวกเรา
เออ
แต่ว่าที่มาเก๊าเขาถือว่าฝนตกเนี่ยคือโชคดี
อ่า
เราก็เลยโชคดีทุกวัน
เวลาเราไปวัดใช่ไหมใช่ป่ะจำถูกป่ะ
โชคดีทุกวันด้วย
เพราะฝนตกทุกวันเนี่ย
ใช่
แต่ต่อให้ฝนตกใครก็ไม่กลัว
ใช่
ใช่ไม่กลัว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรา
สู้ตายสู้ตาย
ถูกต้อง
สู้
ใช่
เอออามาสุดท้ายกับล่าสุดเลยกับการครบรอบหนึ่งปี
อ๋อ
ว้าวดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้าง
เออพวกหนูอะดีใจมากๆอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่วันแรกเลยที่พวกเราเดบิวต์กันก็ร้องไห้หน้าจอดู เอ็ม วี ของพวกเรากันเองใช่ไหมแล้วก็มาถึงวันนี้อะทุกอย่างมันเหมือนเกิดขึ้นเยอะมากแต่ว่าเวลามันผ่านไปแป๊บเดียวมากๆอะไรเงี้ยหนูก็อยากให้พวกเราอยู่ด้วยกันไปนานๆ
ว้ายเดี๋ยวร้องไห้แล้วเชียร์แป๊บนึง
รักกันไปนานๆอะไรอย่างงี้ค่ะ
อันนี้คือจีบ
แล้วก็อยากจะขอบคุณ พี่พี่ VIIS ทุกคนด้วยที่แบบ support จน VIIS มีทุกวันนี้นะคะ
ตอนนี้ทุกคนก็มีชื่อแบบ official นะคะ ที่เป็น VISB ซึ่งเมื่อก่อนทุกคนก็จะเป็น Vistan ใช่ แล้วตอนนี้มี
และก็เกือบจะ
แล้วเปรตอัปเกรดเป็น
official แล้ว
เออบ๊ายบาย
เวอร์ชันใหม่
เป็นชื่อใหม่ใครคือวิสแตน ใครรู้จักวิสแตนนี่คือไม่เด็กแล้วนะคะ
คือโอ จีค่ะ
เป็น original ไง
ต้องออกเสียงยังไงคะ
ใช่ เป็นเป็นวิสบี
VISB ค่ะ
เออทำไมถึงต้องเป็นชื่อนี้
เพราะว่ามันมันมาจาก VIIS ก็คือพวกเราห้าคนแล้วก็ being ค่ะ
อ่า
ก็คือเหมือนกับเป็นการมีอยู่ของ VIIS ก็คือทุกคนเป็นแบบการมีอยู่ของพวก
เอ
ใช
เรา
อ่
ซึ้งไง
เป็นไงในที่สุดก็มาถึงจุดที่เราบอกว่ามีชื่อแฟนคลับแล้ว
มันเขินเขินอ่ะแบบว่าข่อเสียงวิสบี้หน่อยได้ไหมคะเหมือนแบบว่าเขาเขาเป็นแฟนคนที่แบบอุ้ย
ใช
อะไรนะ
อะไร ขอช้าๆ
เขาแบบแบบเรา
เอาใหม่สัญญาลูก
คือหนูฟังไม่ทัน หนูอยู่ใกล้ขนาดนี้หนูยังฟังไม่ทัน
คือแต่เชียร์ไปออกใช่ไหม
เมื่อกี้ก็ไม่ไปไม่บอกเหมือนกัน
ตอนย่าพูดว่าฝันที่ไม่กล้าฝันค่ะ
โอเค
ไม่ใช่
ช่วยด้วย
พี่จะแปลออกแต่พี่คิดว่าแฟนคลับไม่น่าจะแปลออก
อ่ะพี่ลองแปล
คือสัญญามันจะพูดบอกว่าก็คือตอนที่แบบว่าต้องขอเสียงแฟนคลับอ่ะกรีดแล้วมันแบบมันเข
อ่า เอิ
นๆ
อ่
อ่า
อเพราะว่าแบบเมื่อก่อนเราก็แบบเราจะขอเสียงเป็นแบบทุก
า
เพราะว่า
คนอะไรอย่างงี
เราเราเลย
้ เออตอนนี้มันกลายเป็นแบบขอเสียงวิสบี้แล้วไง
เออ ที่พวกเราเลือกชื่อเนี้ยเพราะมันแบบมันจะมูจะมีมันแบบวิสวี่อย่างเงี้ยมันน่ารักค่ะ
เหมือนแบบท้ายๆไม่ต้องแบบมีความกรีดกรีดนิดนึงเนอะ
เออแบบวิสวี่อย่างเงี้ย
อยากมีความเปรี้ยวเผ็ดซ่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช
ก็เป็นไปได้อืม
่
อ่ะถ้ามาขนาดนี้ละมันจะต้องมีโปรเจกต์ต่อไป
Yeah.
spoil มาทารา
อุ้ย
ก็
ตายละ
ไม่ spoil เยอะไม่ได้หรอก มันก็แค่แบบเร็วๆนี้แล้
คือมัน ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกเออ
ว ก็แบบ
เพลงใหม่หรอ
อาจจะถ่าย เอ็ม วี เร็วๆนี้
อ่า
อีกแป๊บนึงแป๊บเดียวจริงๆ ทุกคนหลับตาเปิดตาอีกครั้งหนึ่งคือตู้
พรุ่งนี้
อุ้ย
ก็
เมื่อ
ก็ไม่เร็วขนาดนั้น
อาจจะเร็วไป
แล้วแล้วรอบนี้จะมาแบบไหน
ก็ต้องรอดู
อุ้ย
อยากให้รอติดตามให้รอลุ้นดีกว่า
แต่
แนวไหนดีกว่า
เอ้ยยาก
แต่พูดเลย
แต่ที่เราเคย
จัง
ว่า
spoil ไปแล้วนะว่ามันสับ
ไม่ไม่ตัวเปล่า
ใช่ ไม่ตัวเปล่าแน่นอน
เออ actually แค่ให้แค่นั้นเลยค่ะ ไม่ตัวเปล่า
ไม่ตัวเปล่า
แค่นี้ก็เด็ดละค่ะ
อันนี้คือแบบที่สุดแล้วที่สุดแล้วพี่
ใช
หนูว่าอัน่นี้ special สุดๆเลยอ่ะไม่เคยพูดที่ไหน
ใช่พูดเลยว่าแบบไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน แล้วก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะต้องทำด้วย
ซึ่ง
กำลังงงอยู่ใช่ไหม
หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกัน
อ่า
หนูว่าทุกคนคงงว่าไม่ตัวเปล่าคืออะไรอย่างเงี้ย
แปลไม่ออกเลย
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ตัวเปล่า
เอางี้ดีกว่ามาแนวแนวเอาแบบแนวที่มันให้มันแบบ
แนวสับ
สับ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 
สับสับอะไรอย่างงี้เออแบบ
โชโชเลยพี่
คือว่าเราถือมีดกับเขียงมา
ว่าแบบ
แล้วก็สับหมู
เพลงมันสไตล์สับมากใช่ค่ะ
ขอไม่พูดอะไรมากกว่านี้ดีกว่าค่ะ
ค ราวที่แล้วยังไม่พออีกเหรอ
ขอ
มีมากกว่าค่ะแต่ว่า
มันมันสับได้อีกพี่
อันนี้ก็ฝากไปถามค่ายด้วยได้
เลิกพูดเถอะเอาจริงว่าเราเลิกพูด
เดี๋ยวเราจะหลุดไปมากกว่า
ไหมคะ
ใช่เรา
นี้
เราพอสกันเราพอสกัน
อ๋อ แต่ว่าถ้าเต้นยังการันตีเหมือนเดิมหรือเปล่า
การันตีแน่นอน
การันการันตี
ที่สุด
ว่า
ว่าเต้นตามยาก
ว่าว่า
สับว่าใหม่ว่าสับ
ว่า แต่ว่าคิดว่ารอบนี้น่าจะมีคนเต้นแน่ๆจริงแต่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นท่าแบบท่าเล็กๆ
ใช่
พอพอ
เลย
ถ้าไม่ยากนะถ้าไม่ยากนะคะพี่จี้
อะไรนะคะ
ไปกันต่อ
ถ้าไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากไม่ยาก
ถ้าไม่ยากเต้นได้ง่ายมากหนูเชื่อว่า
ไม่ยากแต่ว่าตอนเนี้ยวนท่อนเดิมมาหลายวันแล้วเหมือนกัน
<laughs> ซ้อมใช่ปะ ไม่ยากค่ะหนูเชื่อว่าจะมีคนแบบ
อยากเต้นตาม
เต้นตามเรา
เออแบบ
อ่
แน่นอน
อะไรใช
า Symbolic มันต้องถามอ่ะมันมีท่อนโซโล่เต้นอีกปะ
่ อุ้ย
อุ้ยก็อาจจะมี
แต่ว่าจุดพีคไม่ใช่ท่อนโซโล่เต้นไง
อ่า spoil ได้ตรงนี้
อ่า
จุดพีคคือ
เลย
ไม่รู้
ใช่ถ้าบอกไปคือทั้งเพลงแล้ว
จุดพีคคือไม่ร้อง
จุดพีคคือทั้งเพลงเปิดมาเลยอยู่ไง
โอ๊ย
อ่ะ อ่ะสุดท้ายเราฝากแฟนๆหน่อยให้เราติดตามเป็นกำลังใจหน่อยสิ
อ่ะชิตอมพูดหน่อย
อ่ะชีตอมโอเค
พูดหน่อย
ชีตอมเดี๋ยวชีตอมพูดนะคะ ก็ขอฝากน้องๆนะคะน้องๆห้าก้อนนี้ด้วยนะคะ
นอนนอน
พวกเราวง VIIS ค่ะ ติดตามได้เลยที่ VIIS Official นะคะ หรือว่าไปไล่ดู เอ็ม วี ของพวกเราได้เลยที่ GNEST underscore official ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม ผลงานถัดๆไปของพวกเราด้วยนะคะ
กด follow social ไว้วันหนึ่งอาจจะมี hint อะไรลงมาหรือเปล่าไม่รู้วันไหนเลยอย่าง
บางอย่าง
เออ
นี้ ประมาณนั้นนะคะ
ถามละกันเก้าถึงสิบสองเอาวันเอาเอาเลขไหนดี
ใกล้
อุ้ย
ใกล้มากพี่
เก้าถึงสิบสอง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอาเลขไหน
ขอ ขอไม่เลือกได้ไหมคะ
เอ้ย
ขอไม่เลือกเลขได้ไหมคะ
พูดได้ไหมพี่จี
ไม่คิดซะว่าให้เลขคู่พี่ละกัน
อันอันนี้คืออันนี้คือ
อันนี้เลือกไว้ทำอะไรนะคะ
ถาม
ถามไม่เฉย
อ๋
ถาม
เก้าสิบ
อ
เฉยๆตอนนี้มีหนึ่งคนยังไม่เข้าใจตอนนี้ก็คือได้กลับตึกไป
สิบเอ็ดสิบสอง
อ๋อ get แล้วแป๊บนึงนะพี่แต่หนู
เรียบร้อยแล้ว
พูดได้
ต้องนับก่อนอะ
กลับไปบอกเขาว่าคืออะไร
ให้ให้เลขเก้าถึงสิบสองใช่ไหมคะ
เออคนเก่งของพี่ตอบมา
สิบสิบสิบสองแล้วกัน
สอง
โอ้ย
หนูชอบเลขเบิ้ล
จริงเหรอ นี่ชอบเลขสิบ
เออฉันรักเธอทารา
ทำไมอ่ะ
โอเค
ทำไมไม่มีใครเชื่อพวกหนูเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูบอกสิบสองอ่ะ
ทีมสิบสองค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกลับไปที่บ้านปลายฟ้าด้วย
Welcome to Star Society.